จับ iPad Gen แปด หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทสำหรับการศึกษาเนี่ยมาเล่นเกมปรับสุดแถมอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ มันจะไหวจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ก็ถือว่าเปิดตัวมาด้วยสเปค แล้วก็ราคาที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับ iPad Gen แปด นะครับ ซึ่งพี่ตี๋โอเนี่ยก็ได้มาทำการ Unbox แล้วก็สรุปสเปคคร่าวๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยตี๋ไอก็เลยจากจะลองนะครับผมจับมานะครับเผื่อใครเนี่ยที่ซื้อ iPad มานะครับไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อเอามาได้เรื่องเรียนอย่างเดียวนะครับ เราต้องมาเรื่องของ Entertain ด้วยนะครับ เอามาเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะตอบโจทย์เรื่องของการเล่นเกมได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยตี๋ไอจะจับ iPad Gen แปด ตัวนี้นะครับ มา test เกมจัดหนักปรับสุดแถมอัดหน้าจอไปด้วยนะครับผม ซึ่งก่อนจะไปดูกันนะครับตี๋ไอมีคำถามนิดนึงนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนนะฮะเล็ง iPad Gen แปด ตัวนี้อยู่นะครับคอมเมนต์แล้วให้ตี๋ไอฟังนิดนึงหรือว่าถ้าไม่เล็ง iPad Gen แปด เนี่ยเล็งรุ่นไหนกันอยู่นะครับคอมเมนต์ให้ตี๋ไอฟังนิดนึงและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเค ก่อนที่เราจะไป เล่นเกมกันนะครับผมมาบอกสเปคกันคร่าวๆกันอีกนิดหนึ่งแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของตัว iPad Gen แปด นะครับที่พอจะรู้เกี่ยวกับการเอาไว้เล่นเกมนะครับชิป ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยเป็นชิป ซี พี ยู เอ สิบสอง Bionic นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นชิปที่อยู่ใน iPhone เท็น อาร์ แล้วก็ iPhone เท็น เอส เท็น เอส Max นะครับที่เปิดมาประมาณ สอง ปีที่แล้วนะชิปก็ประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับยังคงความแรงยังคงมีความมีประสิทธิภาพได้แรงอยู่นะครับแรมตัวนี้ให้มาอยู่ที่สามกิกะไบต์นะครับและแบตเตอรี่นะครับให้มาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิแอมป์นะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ยาวๆนะฮะโอเค อันนี้ก็มาเป็นสเปคคร่าวๆเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตัดไปมุมด้านบนเลยเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันครับโอเคครับสเปคด้านในเนี่ยเราก็รู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะครับว่าเราจะทำการใช้เกมอะไรในการ test นะครับนั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า V4 นั่นเองนะครับเกม V4 หรือ Victory for นะครับหรือง่ายๆว่า V4 V4 หรืออะไรก็ได้นะครับผมอ่าก็คือเป็น V4 นะเป็นเกมแนว mmorpg นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบด้วยเกมนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูข้างในว่าทำไมถึงเอาเกมนี้มาทดสอบนะครับเพราะว่าเกมมันภาพสวยจริงๆนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะทำการอัดหน้าจอของ iPad ไปด้วยนะครับซึ่งการอัดหน้าจอของ iPad เนี่ยก็ง่ายๆเลยครับให้เราเนี่ยเรียก Control Center ลงมานะครับซึ่งตรงนี้มันจะไม่มีนะครับอ่ะให้เราไปเปิดก่อนนะครับเปิดการอัดหน้าจอจากตรงไหนนะครับให้เราไปที่การตั้งค่านะครับจากนั้นเลื่อนไปที่ศูนย์ควบคุมนะครับ แล้วเราก็ปัดลงมาเลย นี่จะเห็นคำว่าการบันทึกหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ เราก็กดบวกเพิ่มเข้าไป แค่นี้นะฮะ กดออกมาที่หน้าโฮม ปัดด้านบนขวาลงมานะครับ นี่ก็จะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เมื่อกี้ยังไม่มีนะ มันคือสัญลักษณ์ในการอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ นี่ ถ้าเราลองกดค้างนะครับ จะเริ่มบันทึกเลย หรือว่านี่เขาจะมีด้านล่างนะครับ ว่าจะเปิดไมโครโฟนอัดเสียงไปด้วยตอนบันทึกหรือเปล่านะครับ เผื่อใครแบบไม่ได้มีไมโครโฟนแยกนะครับ อาจจะอัดเสียงไปเลยนะครับ แคสเกมไปอัดเสียงไปพร้อมกันเลยนั่นก็สามารถเปิดไมค์ได้นะครับ แต่ตรงนี้ตี๋ไอไม่เปิดแล้วกันนะ เพราะว่าจะใช้ไมค์จากตัวไมค์ที่ติดอยู่ที่ปกเสื้อนะครับ เราก็กดอัดกันเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่าเรียบร้อยนะครับ อัดแล้วนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์อยู่ด้านบนตรงนี้คืออัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเข้าเกม V4 กันไปเลยนะครับ อ่าอย่างที่บอกไปนะครับเกมตัวนี้เนี่ยเป็นเกม MMORPG นะครับผมเกมเก็บเวลนะฮะภาพสวยงามนี่ เป็นเกมที่ สร้างจาก Unreal Engine โฟร์ ด้วยนะครับ รับรองว่า Unreal Engine โฟร์ เนี่ย นะเป็นเกมที่ออกมาแต่ละเกมเนี่ยภาพสวยๆทั้งนั้นนะครับ แหม ปาตรงนี้ เราก็ทำการกดเริ่มเข้าไปเลยแล้วกัน ตี๋ไอก็สร้างตัวเรียบร้อยนะครับ ก็คือตัวของ Slayer เพราะชอบตัวหล่อๆนะ มันหล่อดีอะนะฮะ ไป เข้าเกมกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในว่าภาพสวยขนาดไหน นี่ นี่ โอ้โห ภาพเนี่ยยังสวย เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากันสักนิดหนึ่งสำหรับเกมนี้นะครับ ด้วยตัวของ iPad Gen แปด ตัวนี้เนี่ยมันจะปรับอะไรยังไงได้บ้างนะครับมานี่ในปฏิการตั้งค่าเลยนะฮะ ไปที่กราฟิก นี่ นี่ถือว่าปรับได้สุดหมดเลยนะครับ ความคมชัดสุดนะ รายละเอียดตัวละครเนี่ยก็สุดนะครับ ทัศนวิสัยแวดล้อมก็สุดนะครับ เอฟเฟกต์หน้าจอสุดสุดสุดทุกอย่าง เอาเป็นว่ามันสุดได้ทุกอย่างเลยนะครับผมอ่า เอ สิบสอง Bionic ใน iPad Gen แปด ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย เหมือนตอนเริ่มเล่นเกมใหม่ๆอ่ะ ตัวเกม V4 เนี่ยจะบอกสเปคมือถือที่แนะนำที่จะให้เล่นเกม V4 ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผม โดยถ้าเป็น Android นะครับ ต้องเป็นมือถือ Android นะครับที่เป็นเวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นสเปคมือถือที่แนะนำก็เขาบอกว่าเป็น Galaxy เอส สิบ นะครับ หรือว่าสูงกว่านะ โดยมีแรมขั้นต่ำนะครับอยู่ที่สามกิก แล้วก็พื้นที่ว่างเนี่ยอยู่ที่สี่กิกะไบต์ขึ้นไปนะครับ ใช้พื้นที่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ถ้าเป็นตัวของ Apple หรือว่า iOS นะครับ ต้องเป็น iOS เวอร์ชัน สิบสองจุดสามจุดหนึ่ง ขึ้นไปหรือว่าสูงกว่า ถ้าตีเป็นรุ่นนะครับ ก็อาจจะเป็นรุ่นของ iPhone เท็น อาร์ หรือว่าสูงกว่านะครับ ที่ใช้ชิปตัว เอ สิบสอง Bionic นะครับผม แรมเนี่ยก็สองกิกขึ้นไปนะ แล้วก็พื้นที่ว่างเนี่ยเขาบอกอยู่ที่สามกิกะไบต์ขึ้นไปนะครับ เพราะเกมใช้พื้นที่เยอะมากๆนะฮะ เพราะภาพมันสวยนะ iPad Gen แปด ตัวนี้เนี่ย เอ สิบสอง Bionic ก็เทียบเท่ากับตัว iPhone เท็น เอส เท็น อาร์ เท็น เอส Max นะครับผมก็สบายๆอยู่แล้วนะครับ โดยตัวเกมนะก็จะเป็นเกมแบบเดินเก็บ quest ไปนะครับ เดินเก็บ quest ไป อัปเกรดตัวละครนะครับ ให้ค่าพลังงานต่อสู้แล้วเนี่ยสูงๆไปเเรื่อยๆนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ภาพสวย แล้วก็เหมาะกับคนที่ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเองอย่างตี๋ไอซ์นะครับ ตี๋ไอซ์แบบ เล่นเอง ไม่ค่อยได้เล่นเองอ่ะอย่างตัดงานหรือว่าอัดคลิปอะไรแบบนี้ไปนะครับ ต้องมานั่งตัดไป ก็ไม่ได้ค่อยมีเวลาที่จะเล่นเกมที่มันเป็นแบบต้องบังคับเองจริงๆสักเท่าไหร่นะครับ
I eliminated the two.
ก็เลย
We're going to Ziku's.
จะเน้นเล่นเป็นเกมที่มันปล่อยบอทปล่อย auto ได้อะไรแบบเนี้ยอย่างเกม V4 อย่างเงี้ยภาพก็สวยด้วยนะครับ แล้วก็ปล่อยบอทไปด้วย ตัวละครเราก็จะเก่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีกิมมิคในเรื่องของการหาของหานู่นหานี่หานั่น ภาพมันสวยจริงๆนะ ดูฮะ
Excuse me.
เนื้อเรื่องนี้ ก็เป็นทรงตามเกม MMORPG นะครับ เล่นไปก็ไม่ได้ค่อยอ่านเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ ก็ปล่อยปล่อย quest ไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าการโหลดภาพอะไรอย่างเงี้ย ใน iPad Gen แปด ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ารวดเร็วใช้ได้เลยนะครับ นี่ภาพก็ใหญ่สะใจด้วยปกติอ่ะปกตินะครับตี๋ไอซ์เนี่ย จะเล่นผ่านทางมือถืออย่าง iPhone สิบ เนี่ยก็จะมีจอแค่เนี้ยนะ จอแค่เนี้ยดูดิ เอามาเทียบกันนะ มีอยู่แค่เนี้ยนะครับ มีอยู่แค่เนี้ย แล้วอย่างเงี้ยมาใน iPad Gen แปด ที่หน้าจอขนาด สิบจุดสอง นิ้วอย่างเงี้ย ก็มาแบบเบ้อเร่อเฮิมเบ้อเร่อเฮิมเลยนะครับแหมฟันกันสะใจเอฟเฟกต์กระจายนะครับ ปรับมุมมองซะหน่อยสิ นี่แบบมองแบบแอคชั่นซะหน่อย ไอ้โอ้เหมือนก็จะกระดูหนังแอคชั่นเลยนะครับ ซึ่งลำโพงตัวนี้นะครับลำโพงของตัว iPad Gen แปด ตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ เป็นลำโพงอยู่ด้านล่างตรงนี้ซ้ายขวานะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นแบบ ลำโพงแบบ สอง ตัวก็จริง แต่อยู่ด้านเดียวนะครับ เสียงจะออกมาทางด้านขวา แต่ถ้าเล่นเกม V4 ตรงนี้เนี่ย เสียงออกด้านเดียวก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่า มันเป็นเกมที่ไม่ต้องใช้เรื่องของการ motion เสียงอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเกมพวกเกมอื่นๆที่มันต้องแบบฟังเสียงฝีเท้าหรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยอาจจะ ลำบากใจนิดนึงนะ แต่แต่ครับแต่ครับเขาก็ยังใจดีนะครับ มีรูหูฟังแจ็ค สามจุดห้า มาให้ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะจะต่อหูฟังแยกเนี่ยก็มีมาให้แบบสบายๆนะฮะ เผื่อใครเอาไปเล่นเกมอยากจะฟังชัดๆนะครับ แยกทรงแยกเสียงอะไรแบบนี้ไปนะฮะ นี่ก็ก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับ iPad Gen แปด ตัวนี้เนี่ย ในเรื่องของการเล่นเกมที่มันมีกราฟิกหนักๆอย่าง V4 ตรงนี้เนี่ยดูสิ มันเป็น MMORPG Open World ด้วยนะครับ แล้วปรับกราฟิกได้สุดขนาดนี้ในทุกๆด้านเลยอะ่ะ ดูสิ ถือว่าโอเคนะกับ ราคา หมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับ ใช้เรียนก็ได้ ใช้เล่นเกมก็ดี ดูหนังก็สบายๆ และถ้าใครนะครับ อยากจะมาเล่นเกม V4 ตรงนี้เนี่ย อย่างตี๋ไอเนี่ยมาเล่นกับตี๋ไอนะครับ ก็เดี๋ยวตี๋ไอจะทิ้งลิงก์นะครับ ดาวน์โหลดเกม V4 เนี่ยไว้ที่ใต้คำอธิบายนะครับ มีทั้งแบบ Android และก็แบบ iOS นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เลย มาเล่นๆตามกันได้นะครับ ตอนนี้ตี๋ไอเวล เวลห้าสิบแล้วนะเนี่ยนะ ตามกันมาให้ทันนะครับ แป๊บๆก็ตามทันแล้ว เพราะเกมเขาแจกหนักนะครับผม อ่ นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมแบบจัดหนักพร้อมกับอัดไปด้วยนะ อันนี้อัดหน้าจอไปด้วยนะครับ ก็ยังไม่มีอาการกระตุกเลยนะเนี่ย เออย้ำกันทีนะนี่คือการอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ โอเค หลังจากที่เล่นเกม V4 ปรับสุดเนี่ยถือว่าสบายสบายนะครับ มีความลื่นไหลด้วยความเป็นเกม V4 ที่เป็น Unreal Engine โฟร์ ด้วยนะครับผมก็สบายสบายด้วยชิป เอ สิบสอง Bionic เนี่ยที่เปิดตัวมาแค่ สอง ปีเองนะครับ มันก็ยังไหวกับการที่เราเนี่ยเล่นเกมไปด้วย แถมยังอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะอัดหน้าจอแคสเกมไปด้วยอย่างเงี้ย เออแล้วพูดพูดพูดไปเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดไปนะครับผม สามารถทำได้สบายๆนะครับผม อ่า กับด้วยราคานะครับที่อยู่เริ่มต้นเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ถือว่า คุ้มค่ากับราคานี้ในเรื่องของการเอามาเล่นเกมนะครับผม แต่ถ้าให้ดีนะตี๋ไอแนะนำนะครับ อัพความจุขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเอ่อมันจะได้ความจุที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นแบบหลายเท่าตัวเลยนะครับ เวลาเราอัดคลิปอัดอะไรอย่างเงี้ยอัดหน้าจอไปด้วยมันจะใช้พื้นที่เยอะไปนิดนึงนะครับผม หรือว่าใครที่เล่นเกมจ๋าๆหรือว่าถ่ายรูปเยอะๆแบบเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกน่าจะมีพื้นที่เหลือตอบโจทย์มากกว่านะครับ จริงๆก็เหลือดีกว่าขาดเนาะก็มาจับมาเล่นเกมมาแคสเกมให้ประมาณนี้นะครับ มีเกมไหนที่เพื่อนๆอยากจะให้ลอง test ลองเล่นปรับสุดอะไรยังไงเนี่ยขอคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้นะครับผมอยากจะให้เพื่อนเนี่ยช่วยแชร์คลิปนี้ไปเลยนะครับเผื่อมีคนที่กำลังตัดสินใจในการซื้อ iPad Gen แปด อยู่เนี่ยและอยากจะรู้ว่ามันเล่นเกมดีหรือเปล่าของชิป เอ สิบสอง Bionic เนี่ยมันจะเล่นเกมได้ลื่นไหมหรืออะไรยังไงใน iPad นะครับฝากแชร์คลิปนี้ไปได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ